แปดอาหารสำหรับคนที่นอนน้อยหรืออดนอน ตื่นเช้ากินอะไรดีให้เราสดชื่น วันนี้พี่ปลามีคำตอบหลังจากฟัง คลิปนี้จบทุกคนจะได้รับคำตอบแน่นอนแต่อย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลาเพิ่งเป็นเพจสุขภาพพี่ปลา แล้วเรามาฟังกันเลย โอ้โหอาหารอะไร ที่เราควรจะทานสำหรับคนที่อดนอนมากๆมาฟังกันเลย อุ้ยนอนดึกทุกวันเลยพี่ปลานอนจนตาที่จะเป็นหมีแพนด้าแล้ว ขอบตาคล้ำมากเลยจำเป็นต้องนอนดึกพี่ปลาต้องทำงาน ร่างกายของเราก็อ่อนเหนื่อยล้าเราจะทานอาหารอะไรดี วันนี้พี่ปลามีคำตอบให้หนึ่งข้าวกล้องและธัญพืชต่างๆโอ้โหข้าวกล้องและธัญพืชต่างๆ มันมีประโยชน์อย่างนั้นเหรอแน่นอนมาฟังกันเลย พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่ากาบ้าคือสิ่งที่ร่างกายต้องการจากข้าวกล้องและธัญพืช โดยกาบ้าจะช่วยให้สมองที่ยังมึนๆทำงานได้ดีขึ้น อีกทั้งวิตามินบีที่มีอยู่ในอาหารเหล่านี้จะช่วยกระตุ้นระบบประสาทและก็สมองได้เป็นอย่างดี ข้อที่สองเต้าหู้ เนื้อปลาไข่ขาว เอาหู้แล้วยังมีอย่างอื่นๆอีกมาฟังกันเลย แน่นอนประเภทที่สองเต้าหู้ เนื้อปลาไก่ไข่ขาว ไข่แดงและถั่วเหลือง พี่ปลาบอกเลยว่าอาหารเหล่านี้มีโคลีน ตัวช่วยสร้างเคมีสมอง สารอาหารจำเป็นสำหรับคนนอนดึก เพราะจะช่วยให้สมองที่เหนื่อยล้าจากการนอนไม่พอ ได้รับสารอาหารไปบำรุงทดแทน เรียกว่าอืมดีมากเลยเนี่ย ไปบำรุงทดแทนเคมีสมองธรรมชาติที่ร่างกาย ไม่มีโอกาสสร้างขึ้นมาเองเพราะเราอดนอนทำให้สมองเกิดความตื่นตัว แม้จะไม่ได้รับการพักผ่อน เรียกว่านอนไม่พอก็ตามเลย มันสุดยอดมากๆ ถึงตอนนี้แล้วพี่ปาอยากจะบอกว่าเราดูอาหารแต่ละชนิดและเลือกรับประทานอาหาร โดยเฉพาะตอนนี้คนต้องทำงาน คนต้องเครียดอดนอนกันมาก แล้วเรามาดูอาหารประเภทที่สามง่ายๆเลยสามน้ำ โอ้โห น้ำเนี่ยเหรอ ช่วยบำรุงร่างกายของเราและทำให้การที่เราอดนอนเนี่ยสดชื่นขึ้นแน่นอนมีคำตอบ น้ำ การดื่มน้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย พี่ปลาบอกเลยว่ามันสำคัญมาก เป็นสิ่งที่คนทำมากที่สุดรู้ไหมว่า น้ำจะช่วยให้ปริมาณออกซิเจนในร่างกายเพิ่มขึ้น ส่งผลให้เรารู้สึกตื่นโตมากขึ้น เอา และที่สำคัญยิ่งอากาศร้อนๆอย่างเงี้ย การที่เราจิบน้ำควรจิบระหว่างวัน และน้ำเนี่ยถ้าจะให้ดี ถ้าใครชอบทานน้ำในอุณหภูมิห้องหรือดื่มน้ำในอุณหภูมิห้อง ร่างกายเราจะดูดซึมไปไหลเวียนในเลือดได้ง่ายกว่าน้ำเย็น ดังนั้นแม้น้ำเย็นจะทำให้เรารู้สึกสดชื่น แต่ถ้าเราอยากจะให้หายง่วงเร็วๆดื่มน้ำอุณหภูมิปกติพี่ปลาบอกมันยอดเยี่ยมมากๆ ข้อที่สี่เน้นผักและผลไม้ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าผักและผลไม้มีประโยชน์ และที่สำคัญตอนนี้มันมีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่อดนอนหรือนอนไม่เพียงพอมีประโยชน์อย่างไรมาฟังกันเลย แน่นอนเลย ผักและผลไม้ ผักและผลไม้พี่ปาบอกเลยว่ามีปริมาณวิตามินซี และวิตามิน บี อยู่พอสมควร รวมทั้งแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานของต่อมไพเนียล เพราะหากเมื่อเรานอนไม่พอขึ้นมาเมื่อไหร่ ต่อมไพเนียลก็จะออกการงอแง โอ้โห เรียกว่าไม่อยากจะทำหน้าที่จนเรารู้สึกงัวเงียตามไปด้วย ดังนั้นอยากปลุกความสดชื่น ผักและน้ำผลไม้สดๆเนี่ย พี่ปามันเป็นตัวที่ยอดเยี่ยมมากๆ ข้อที่ห้า ดื่มช็อกโกแลตแทนชากาแฟ เอ้าทำไมล่ะพี่ปาจริงๆเราถ้าเราดื่มชากาแฟมันกระตุ้นใช่ไหม มันมีเหตุผลเราต้องมาฟัง ถ้าอยากปลุกตัวเองให้ตื่นด้วยคาเฟอีนในกาแฟ พี่ปาบอกเลยว่าเราลองเปลี่ยนมาดื่มดาร์กช็อกโกแลตหรือโกโก้จะดีกว่าไหม เพราะในเครื่องทั้งสองชนิดนี้มีฟลาโวนอยด์อ่าสารนี้ดีอย่างไรเหรอ กระตุ้นให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครอยากจะให้เรามีสุขภาพดี และที่สำคัญไม่อยากติดคาเฟอีน โกโก้ ดาร์กช็อกโกแลตจะเป็นคำตอบที่ดีมากวันนี้ คุณดื่มโกโก้ คุณดื่มดาร์กช็อกโกแลตหรือยัง และที่สำคัญเรารู้เลยว่ามันมีสารที่กระตุ้นทำให้สมองของเราเนี่ยสดชื่นและก็ไม่ใช่คาเฟอีน ข้อถัดมาก็คือข้อที่หก โปรตีน เราต้องทานโปรตีนอย่าให้ขาด โดยเฉพาะในมื้อเช้าและเที่ยง สารอาหารที่ร่างกายควรได้รับต้องจัดหนักโปรตีนจากอาหารประเภทนม โฮลเกรน และวิตามินจากผักผลไม้ให้เพียงพอ เพื่อให้ร่างกายมีพลังงานไปใช้ทำกิจกรรมต่างๆระหว่างวัน และให้บรรดาวิตามินและเกลือแร่เข้าไปเสริมทับการทำงานของระบบประสาทและสมองสุดยอดจริงๆเลย ข้อที่เจ็ด น้ำใบบัวบก โอ้โห หลายคนบอกพี่ปลาหนูจะทานใบบัวบกสดๆกับน้ำพริกมันอร่อยมาก น้ำใบบัวบกก็ชอบทาน แต่บางคนบอกไม่ชอบมันมีกลิ่นเหม็นเขียว พี่ปลาบอกมันแล้วแต่ว่าแต่ละคนชอบหรือไม่ชอบเรามาฟังประโยชน์กัน แน่นอน น้ำใบบัวบกที่ต้องแยกใบบัวบกออกมาอีกข้อ เพราะสรรพคุณของใบบัวบกโดดเด่นจนอยากให้คนนอนน้อยๆได้เห็นชัดๆ โดยเมื่อเรานอนไม่พอ ร่างกายอาจเสี่ยงต่อการอักเสบที่บริเวณต่างๆได้ง่ายขึ้น และใบบัวบกจะช่วยลดความเสี่ยงอาการอักเสบเหล่านี้ ฉะนั้นหากนอนน้อยมาหลายวัน ใบบัวบกคั้นสดๆเรียกว่าดีมากๆเลย แต่ที่สำคัญมากๆที่ต้องให้ระวังคืออย่าใส่ น้ำเชื่อมหรือน้ำหวานจนมากเกินไป โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาในเรื่องของน้ำตาลในเลือดสูง การที่เราใส่น้ำเชื่อมมากเกินไปก็อาจจะทำให้น้ำตาลในเลือดของเราสูงได้ และที่สำคัญใบบัวบกมีประโยชน์มากอย่างที่พี่ปลาบอกแล้ว ถ้าเราไม่ชอบน้ำใบบัวบก เราก็เอาใบบัวบกสดๆทานกับน้ำพริกจิ้มกับน้ำพริกอร่อยสุดยอด และที่สำคัญ เวลาที่มีคนทานกับผัดไทยด้วยนะ ผัดไทยจะอร่อยมาก และพี่ปลามีเรื่องเล่า ใบบัวบกเนี่ยหลายคนบอกทานไปแล้วเนี่ยทำให้เราไม่แก่เร็วด้วย เนื่องจากเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราสดชื่นผ่อนคลาย มันก็จะทำให้สุขภาพของเราดีชะลอวัยสุดยอดรู้แค่นี้แล้วอยากจะรีบหาใบบัวบกมาทานกันเลยใช่ไหม มาฟังต่อเลยค่ะ แล้วอาหารอย่างอื่นมีอะไรอีก มาฟังพร้อมพี่ปลา ข้อที่แปดคือถั่วชนิดต่างๆ ถั่วเป็นพืชที่อุดมไปด้วยโปรตีนและแร่ธาตุค่อนข้างสูง อีกทั้งถั่วยังมีโพแทสเซียมธาตุที่ช่วยในการทำงานของระบบประสาทและก็สมอง ในวันที่ร่างกายเราอ่อนล้าเพราะนอนไม่พอ ถั่ว เรียกว่าเป็นของกินเล่นได้ดี แต่ที่สำคัญสำคัญมากๆที่เราต้องระมัดระวังคือ อย่าเคลือบเนย อย่าเคลือบน้ำตาล อย่าเคลือบของหวาน เพราะว่าถ้าเราทานเข้าไปมากๆ แล้วโดยเฉพาะของเค็ม ถ้าถั่วที่เค็มมากๆ เท่ากับเราเพิ่มโซเดียมในร่างกายจะทำให้เราบวม และก็ไตของเราจะทำงานหนัก เพราะนั้นต้องระวัง และทานถั่วอะไรดีล่ะพี่ปาถั่วนึ่ง อ่า ถั่วนึ่งนี่จะดีมาก และที่สำคัญ การทานของทุกอย่างพี่ปลาเน้นและย้ำเสมอว่าเหรียญมีสองด้าน เราจะไม่ทานอะไรจนมากเกินไป เราจะต้องมีการเว้นช่วงบ้างอ่ะเรามาฟังกันต่อ พี่ปลาอยากจะบอกว่าอาหารที่ควรต้องกินในวันที่นอนไม่พอ เราก็รู้ไปแล้วว่าแปดประเภทนั้นมีอะไรบ้าง และที่สำคัญ ถ้าเราจะบำรุงร่างกายให้ดี เราก็ควรจะเลี่ยงของหวานทุกชนิด เพราะน้ำตาลจากอาหารเหล่านี้จะยิ่งทำให้เรารู้สึกง่วงอ่อนเพลีย และไม่อยากจะลุกไปทำอะไรเลย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ถึงตอนนี้ ถ้ามีข้อสงสัยใดๆ เขียนคำถามในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แล้วพี่ปาจะมาตอบให้ มาดูแลสุขภาพกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพอย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา และถ้าใครสนใจทำ YouTube อย่าลืม เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์นำความรู้เหล่านั้นไปใช้ แล้วเรามาลุยพร้อมกับพี่ปลา ลุยพันเอก